ช่วงนี้น้ำมันแพง อีโคคาร์ช่วยประหยัดน้ำมันได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทดสอบอัตราการกินน้ำมันของ suzuki ciaz เห็นเขาว่ามันประหยัด อยากรู้ป่ะ ประหยัดจริงไหม เซตศูนย์เรียบร้อย อี ยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อย บาท เต็มถังเติมไป สามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า ลิตร ราคาวันนี้นะครับ อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า บาท เส้นทางที่เราจะทำการทดสอบการประหยัดน้ำมันวันนี้ก็คือสุราษฎร์ธานีภูเก็ตนะครับ ไปกลับน่าจะได้ประมาณสัก ห้าร้อย โล เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็น พันปรือ ใครที่จะเข้าเมืองภูเก็ตนะครับ ถ้าขับรถมาเนี่ยก่อนเข้าเมืองเนี่ยก็เตรียมใบรับรองการฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นมาตรการการคัดกรองของจังหวัดนะจ๊ะ โหลดแอปหมอพร้อมได้เลยนะ และโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูจบ ตอนนี้เราก็กลับมาที่สุราษฎร์ธานีแล้วครับ เดี๋ยวมาเติมน้ำมันอีกครั้งหนึ่งกับระยะทาง สี่ร้อยสามสิบหก กิโลเมตร รอบนี้ เก้าร้อยสามสิบ บาท ยี่สิบสามจุดสามห้า ลิตร ลิตรละ สามสิบเก้าจุดแปดสาม ยี่สิบสามจุดสามห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณกันว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตร